มามาพี่น้องมาเห็ดนางรม เห็ดนางรมปลาพี่น้อง เออ เนาะ เห็ดนางรมพี่น้องงามๆ อันนี้ปาดออกเลย กำลังพอกิน บ่ใหญ่ปานไหน นี่มามามาพี่น้องมา ปะงามคักปาดเอาเลยเนาะ อืม อืม จุ่มนึงพี่น้อง พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเห็ดอ่าเห็ดยาเห็ดไข่เล็ดเห็ดหลินจือนะพี่น้องแต่ว่า สิพากันเอาไปประดับเอ่อคริสต์มาสเนาะจ้ะไม่ได้เฮาตกแต่งเนาะ สิพากันหักเอามันสิได้บ่เนาะ เฮาลอง
นี่ได้สองดอก
ได้สองดอกแล้วบ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดหูหนูนำจ้ะมื้อนี้ ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง ได้เห็ดหูหนูนำแล้วก็ได้เห็ดนางรมนำเนาะ เอออืม นั่น สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายแววสิพาไปเบิ่งเห็ดเนาะจ้าว่าสิพาไปเบิ่งเอ่อเก็บเห็ดนางรมแล้วก็ไปเบิ่งเห็ดหูหนูนำเนาะจ้าตอนนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ป่าเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดป่าเฮาจังไปเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้าว่าเฮาสิได้บ่ได้มื้อนี้เนาะ โอ้ยพี่น้อง บอนป่าเด้อนี่พี่น้องในป่ามาเก็บเห็ดเบิ่งบอนป่า
นี่เด้อบอลสีเด้ลายงามเด้อเด่น
โอ้ บอนสีลายงามเด้อพี่น้องโอ้ลายงามเด้
เอา เบิ่งดีผู้ใดเห็นหวยบ้างวะ
เออ
เห็นตัวเลขวะ
บ่เห็นหยังตาลายอำไพอู้ตะวางามเด้
งามเลยวะ
เนาะแม่นบ่เลยพี่น้องพุ่น โอ้คันเป็นบ้านเฮานี่ขายได้หลายบาทเติบเด้นี่ สีงามพร้อมพี่น้อง อยู่ในป่าพี่น้องในป่า ของป่าธรรมชาติ ปลาเสียมงัดเอา <laughs> งามงามเออพี่น้องบัดทีนี้ เห็ดนางรมมื้อนี้มาเก็บเห็ดนางรมงามๆพี่น้อง เฮาลีเอาบ่เฮาสิปาดเอาให้มึง
ปาดเอา
ปาดเอาเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาปาดเอานำกันเห็ดนางรม เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆเด้อพุ่นน่ะมาส่องมานํกัน
อืม
เอาอันเอานี้มันออกเนาะ เอาเสียมันออก แม่งกินน้ำ
ไปล้างเอาพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเราพี่น้องก่อนนึงเอาไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง พี่น้องจ๋า <laughs> อยากยากหน่อยพี่น้องเห็นบ่เห็ดนางรมพี่น้อง ดอกงามๆพี่น้องจ๋าเห็ดนางรม เดี๋ยวเขาไปรอเก็บนะพี่น้องข้างคุณก็มีพี่น้อง
กำลังเกิดกำลังเกิด
นี่เห็ดนางรมพี่น้องจ๋า พี่น้องพี่น้อง มาเด้อทรหดเก็บเห็ด เห็ดนางรมพี่น้อง อุ้ยหนาวพร้อมอยู่ทะเล ดอกใหญ่ๆกำลังออก
อืม
มันห้อยแม่งกิน ซุมนี้เขาเก็บไว้ก่อนเนาะ เห็นบ่คือดอกนั้นเอาเดือน เก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> หนูเนี่ย งามงามเอาดอกนี้น้ำเลย พี่เจ้า <laughs> ไตก่อนไตมามาพี่น้องมาเห็ดนางรม เห็ดนางรมปลาพี่น้อง เออ เนาะ เห็ดนางรมพี่น้องงามๆอันนี้ปาดออกเลย กำลังพอกิน บ่ใหญ่ปานไหน มีเอาดอก
ว่า
จงดอกข้างใน นี่นี่เลย
ลูกน้อยๆนะไว้
นี่ นี่จงไว้เนาะ
เออ
อันใดน้อยๆเขาจงไว้เอา
นี่เอาละอัน
รีเอาใหญ่เนาะ
จ้ะ
อืมพี่น้อง อันนี้เลย
อะไรก็ก็พอไป
นี่ พี่น้องเอาเป็นบางอัน
นัดหนาจะมาเอาเสียดายมัน
เออ อืมนี่
อันดอกใหญ่เขาจะได้กินหลายกว่านี้เลย
ถ้าว่าไกลๆเลยพวกนี้งามผักนี่ นี่นี่นี่
เห็นอยู่
งามคัก นี่มามามาพี่น้องมา ปะงามคักปาดเอาเลยเนาะ อืม อืม จุ่มหนึ่งพี่น้อง อืม ได้หนึ่งหนึ่งแล้วต้น เดี๋ยวละอันนี้เด้อ
อันนั้นว่าเราเอาไว้
เข้าไปเอาคุณเนาะ พี่น้อง มึง เห็ดหูหนูพี่น้อง กำลังออกแมนหมดเลยจ้ะนี่ พูดอะ เดี๋ยวจักหน่อยเอาให้มันใหญ่จักหน่อยเขามาเก็บเอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไว้มันใหญ่จ้ะ โอ้หลายบักหลายเลยพี่
เอาสิได้ฮอตเอาป้านี่นะ
เยอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดหูหนูน้ำจ้ามันนี่ ฝนก็ตกเลยพี่น้อง ได้เห็ดหูหนูน้ำแล้วก็ได้เห็ดนางรมน้ำเนาะ เอออืม นั่น มามาพี่น้อง เห็ด เห็ดหูหนูพี่น้อง เห็ดหูหนูจ้ะ เห็ดหูหนูเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดหูหนูน้ำกัน ซุ่มนี้หน่อยพอดเอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะอาทิตย์หน้ามาเบิ่งก็สิพอดี พี่น้อง คนน่ะจีน้อยๆมันกำลังเต็มอยู่เห็ดหูหนูเนาะ เห็ดหูหนูป่าจ้ะ อยู่เดนมาร์กได้เห็ดหูหนูกิน อืม ซุ่มนี้จงไว้ก่อนพี่น้อง เออนี่สองดอกนี่พี่น้อง ไปสองดอกไป พี่น้องเอ้ยผู้ใด เตี้ยเห็ดหูหนูหลายคัก อือเต็มอยู่พี่น้อง เต็มเลย แม่นเบิดเด้อนี่พี่น้องนี่ มีพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยนี่ดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง อือดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ได้อยู่ นี่ต้นนี้หน่อยแม่นเบิดเด้อพี่น้องนี่ แม่นเบิดเด้อนี่ นี่อาทิตย์หน้ามาสิได้เห็ดหนูหูหนูไปแกงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ดอกนี่ อือ เบี้ยเห็ดหูหนูเต็มอยู่พี่น้อง นั่น มีมันนี่ เดี๋ยว มันใหญ่ก่อน นี่ พี่น้องงานหน่อยๆ ขึ้นเรียงกันอยู่ เบี้ยมัน พุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยแม่นหมด พุ่นน่ะ อาทิตย์หนึ่งพอดีพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งนี่สิพอดีเนาะ ดอกนี้น่าสิได้อยู่ อืม ได้อยู่ดอกนี้ นี่พี่น้อง นี่เด้ เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูพี่น้อง เอาเสร็จละ นั่น นี่ อืม โอ้น้ำ นี่สองดอกนี่สิได้อยู่เด้อพี่น้อง นี่ นั่นได้กำหนึ่งอยู่พี่น้อง นี่มันพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ ดอกง่าย ปุ่นน่ะ ดอกง่ายเลยพี่น้อง รีเอารีเอาเลยค่ะ อืม ได้แกงเห็ดหูหนูแล้วพี่น้องบาด มันเพิ่งออกเนาะจ้ะ ดอกอันอ่อนๆก็หลายอยู่พี่น้อง จะได้มาเอาอีกอยู่อาทิตย์หน้านี่ นั่น ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเติมกันกับเห็ดนางรมนี่ ส้มนี่อยากแห้งแล้ว มามาพี่น้องเก็บเห็ด เก็บเห็ดหูหนูกันจ้ะเฮา อันนี้มัน ดอกมันใหญ่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องนี่มันอยากสิแก่แล้วเด้นี่ นี่ ดอกมันได้ซ้ำนี่นึงเด้อจ้ะ นี่ มึงเบี้ยมันพี่น้อง เบี้ยมันสิจงไว้เนาะ อาทิตย์หน้ามาเอาก็สิได้หลายเติบเลยนี่ เบี้ยน้อยเต็มอยู่พี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้องนี่ดอกนึง นี่ นี่สองดอกนึงพี่น้อง ไปเติมกันมั่งละดอกสองดอกเนาะเพี่ย แต่ว่าดอกน้อยหลายอยู่พี่น้อง
ต่อย
พี่น้องอันที่ต้อยเอาเห็ดนางรมอยู่เพีย บักสงนึงเด้อพี่น้องเด้อที่ต้อยได้บ่มื้อนี้
เดี๋ยวสิต่อยให้เบิ่ง
มาเด้อ
โอ้
โหลดพวกคน
หนังตุ๊บเลยก่อนว่าไง <laughs>
โอ้ยหนักไหม โอ้
ต่อเห็ดเด้อพี่น้องนี่เด้อ
โอ้ยหนักหนัก
เห็ดนางฟ้าอยู่ทางป่าจังกิน ได้บ่ อะไรโยกขึ้น เออ เอาให้เบิด ซอทั้งเทิงเอาได้บ่ล่ะ
เสียวดอกนี่ ดอกนี้เสียวบ่ได้ละ ต่อยลงมาแม่นบักงาม เกี่ยวมันแก่เนาะ
อืม
ต่อยลงมา สร้างเสียงเศร้าพี่น้อง <laughs> สูงหลายต่อยเอา อืมเนี่ย
อืมสองช่อพ่อแกงล่ะ
เฮ้ย สีขาวงาม
ว้าดอกไง
มาเป็นไงงาม เดี๋ยวต่อยเอาพวกนั้นลองเบิ่ง เถื่อยบ่
เอายกอีกยกหนึ่ง สองพวง
อีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่ง ดอกนี้ก็ดอกนี้เนี่ยงามเนาะ
อืม
อืมงามงาม โอ้ยงาม เจ้าหางหัก อืมดอกนี้งาม นี่
เออเดี๋ยวเจ็บเตรียมตา
ความสามารถอยู่ที่ไหนพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเห็ดอ่าเห็ดยาเห็ดไข่เล็ดเห็ดหลินจือนะพี่น้องแต่ว่า สิพากันเอาไปประดับเอ่อคริสต์มาสเนาะจ้ะเวลาเฮาตกแต่งเนาะ สิพากันหักเอามันสิได้บ่เนาะ เฮาลอง
นี่ได้สองดอก
ได้สองดอกแล้วเนาะ
ได้หนึ่งสองดอก เอาจ้ะ
มาพี่น้องมา มางัดเอาเห็ดเอาไปประดับ โอ้พอดีเลยดิห้าม เอ้าได้ได้ได้ อ่อนพร้อม สามสันเลย งามงาม
เก็บเรียบ
เก็บเรียบทุกอย่างเลยพี่น้อง คำแม่นบ้านเฮายังเฮ็ดไข่เห็ดหลินจือดำเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอาไป
เฮ็ดยาจ้ะเห็ดหลินจือป่า
เออ เห็ดหลินจือป่าแต่เฮาสิเอาไปประดับ คริสต์มาส นี่ล่ะจ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้ไอ้เห็ดนางรมเนาะจ้ะ เห็ดนางรมสิมีสองสีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสีที่เฮาไปได้อีกสีหนึงมันจะออกดำๆนิดนึงเนาะอันนี้อยู่ทางทะเลเนาะจ้ะ แล้วก็ตัวนี้สิเป็นเห็ดเอ่อนางรมขาวเนาะพี่น้อง อันนี้อยู่เทิงต้นไม้อันนี้ก็ทางทะเลกันแล้วพี่น้องแต่ว่าอยู่ในต้นไม้สูงเนาะจ้ะก็จะมีสีขาวแล้วก็สีออกดำๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ได้เห็ดหูหนูมาหน่อยนึงพี่น้อง เห็ดหูหนูมากำนึงนี่แล้วจ้ะเอาไว้ที่แกงเนาะ นี่เราจ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้จ้ะ จ้าพี่น้องจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ยายแววในเด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีจ้า